ส่องกล้องจุลทรรศน์ by Indysong Kids เรามาส่องกล้องดูสิ่งต่างๆจากกล้องจุลทรรศน์กันดีกว่า ขยายสิ่งต่างๆบนโลกนี้มาดูกัน ไปเลย วันนี้นะครับ เราจะมาส่องยุงกัน ใช่ ยุงที่กัดเราทุกๆวันนี่แหละ แต่เป็นซากยุงนะ นี่ไง ยุงที่ตายแล้ว แอบน่ากลัวนิดนึงใช่เปล่า มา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 เคลียร์ให้ดู เอ๊ตัวนี้ดูจะแห้งไปแล้วแฮะ อ่ะ งั้นลองเปลี่ยนอีกตัวมาดูดีกว่า แต่ตัวนี้จะสยองสยองนิดนึงนะ ตัวมันขาดกลางไปแล้วอ่ะ แถมมีเลือดอยู่ในท้องด้วย ก็น่าจะเป็นเลือดคนในบ้านพี่เป็ดนี่แหละ ชิชะจะยุงจอมบังอาจกินเลือดคนในบ้านข้า เรามาซูมดูใกล้ๆกันอีกนิดดีกว่า นี่ เลือดที่แข็งตัวแล้วในท้องของยุง สภาพเป็นแบบนี้นี่เอง พอส่องใกล้ๆ เลือดที่แห้งแล้วก็คล้ายๆผลึกเลยนะ ส่วนตัวของยุงรวมถึงแขนขา ก็มีขนเล็กๆเต็มไปหมด แถมตัวก็จะเงาๆด้วย อ่ะ มาส่องตัวที่3ดีกว่า ตัวนี้นะ สภาพสมบูรณ์ที่สุดเลย เฮ้ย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  ยังไม่ตายหรือเปล่าเนี่ย ขายังกระดิกได้ด้วย เรามาขยายดูใกล้ๆกันอีกนิด โห ตามันเหมือนไอ้มดแดงในการ์ตูนเลย หนวดก็ยาวเฟ้ย ตัวก็เงา ทั้งตัวแล้วก็ปีก ส่วนที่แขนยุงยังขยับอยู่นั้น อาจจะเป็นเพราะเซลล์ของมันอาจจะยังไม่ตายนะ เดาๆเอา แมลงมันมีความสวยงามของมันอยู่นั้นเนี่ย ยุงที่เราเห็นว่าตัวจิ๋วๆ เวลาขยายแล้วก็น่าตื่นเต้นใช่เล่นใช่ไหม แล้วไอ้หนวดยาวๆของมันเนี่ยก็สวยเลยทีเดียว อะแต่ระวัง อย่าให้ยุงมันกัดดีที่สุดนะ โดยเฉพาะยุงลาย มันเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกที่อันตรายมากๆนั่นเอง